True ห้าจี พาเที่ยวห้างใหม่สุดเจ๋ง One Bangkok ไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มที่โซนด้านนอกก่อนเลย โซนนี้จะมีสัญลักษณ์ตัว O เด่นชัดมาก ขอแวะถ่ายภาพซะหน่อยละกัน แวะเข้ามาต่อที่ด้านใน ที่ The Story แหล่งรวม Concept Store ทั้งร้านอาหาร และแหล่ง Hangout มีให้ครบหมดเลย อีกโซนคือ Parade ที่รวบรวมร้านอาหารกิจกรรมต่างๆ ไว้ให้ enjoy ได้แบบไม่เบื่อ มาต่อที่ชั้น สี่ กับ True Branding Shop สาขาใหม่ One Bangkok ด้วยบรรยากาศแบบ Smart Life Smart City ลูกค้าทั้ง True dtac สามารถรับคำปรึกษาด้านเทคโนโลยีจากทีมผู้เชี่ยวชาญได้ด้วย ภายในร้านยังเต็มไปด้วยเทรนด์เทคโนโลยีสุดล้ำ อุปกรณ์เทคโนโลยีเจ๋งๆ gadget ใหม่ๆ และสมาร์ทโฟน ห้าจี ให้ลองเล่นด้วย มี TrueSphere First Class Co-working Space สำหรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัว มี Terrace ที่เปิดโล่งให้เราพักกายพักใจได้ ลูกค้า True dtac สามารถแวะใช้บริการ True Branding Shop สาขา One Bangkok ได้ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงถึง สอง ทุ่มเลย เอาละวันนี้ขอตัวไปเดินเล่นต่อก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป